ครัวซองอบแล้วแฟบเกิดจากอะไรครับตอบจากประสบการณ์ในการทําครัวซองของแม่ววและที่สอนนักเรียนในคลาสนะครัวซองหลังจากที่เราพูฟเสร็จนะคะเราก็จะได้หน้าตาประมาณนี้นะก็จะพองสวยเวลาอบออกมานะคะครัวซองก็จะมีความเบาและน่าทานแบบนี้เนาะแต่จะมีลักษณะครัวซองที่มีความแบนแฟบนะคะอันนั้นก็คือครัวซองที่ โอเวอร์พูฟนะคะหรือว่าเราพูฟนานเกินไปนะมันทําให้โคซองของเราอ่ะแฟบลงนะคะที่เพื่อนเพื่อนเห็นในวีโอเนี่ยก็คือจะอโอเวอร์พูฟเยอะมากแต่ว่าถ้าสมมุติว่าโอเวอร์พูฟนิดหน่อยอเราจะไม่เห็นว่ามันแบนขนาดนี้นะแต่ว่าเวลาที่เราเริ่มทาไข่เราจะเริ่มเห็นว่าทุกโคซองของเราะจะมีความเหี่ยวแล้วก็แฟบลงอันนี้หลังจากที่เราอบออกมานะคะมันก็จะทําให้โคซองนะมีลักษณะแบนแล้วแฟบแบบนีเน้เพื่อนเพื่อนเห็นไหมเอ่ยก็จะไม่มีความแบบว่าพอง สวยงามนะหรืออีกอย่างหนึ่งนะคะที่ทำให้ครัวซองแฟบหลังจากที่อบเสร็จนะก็คือเราใช้ไฟแรงเกินไปนะทำให้ครัวซองด้านนอกออกเป็นสีน้ำตาลสวยงามเหมือนครัวซองจะสุกแล้วแต่ว่าโครงสร้างด้านในอะ่ะยังไม่แข็งแรงยังไม่สุกนะมันก็ทำให้ครัวซองแฟบลงได้นะคะหรืออีกอย่างหนึ่งก็คือเราอบนะคะแต่ว่าครัวซองอ่ะมันยังแบบว่าเป็นสีไม่น้ำตาลทองสวยงามนะมันยังมีแบบว่าขา,ขาวๆอ,อยู่อย่างเงี้ยเวลา แล้วเราเอาครัวซองออกมานะคะอันนี้ก็ทําให้ครัวซองแฟบได้เหมือนกันนะคะครัวซองไม่แบบหลังจากอบเสร็จนะคะปกติก็จะได้สีน้ําตาลทองสวยงามแบบนี้นะเพื่อนๆลองเอาเทคนิควันนี้ที่ไม่แววแชร์นะคะไปปรับทำกันดูได้เลยนะคะใครติดปัญหาตรงไหนสามารถคอมเมนต์สอบถามกันได้เลยค่ะแล้วเดี๋ยวยังไงพบกันคลิปหน้านะคะโฮมเบคครัวซองอร่อยๆใครๆก็ทำได้ค่ะ